คุณตีค่ะ
แล้วดี
แมนบอสิพาหนูไปใส่มือนี่
อันตอนแรกแม่ว่าแม่สิพาไปเบิ่งหมอลำอยู่ในเมืองขอนแก่น
เออ
บัดนี้เมืองขอนแก่นเพิ่นยกเลิกก็เลยพามานี่ล่ะลานลมบินเฮานี่
แมนบอกคณะไหนคะ
แพรวพราวแสงทองไง
เลิ
มาเบิ่งพระเอกพระเอกล้อรอเลย
ศ ดี
เออพระเอกเต้ยแม่เต้ยลังสิมันแม่เต้ยแม่
<laughs> ไปเลยแม่เฝ้าไปเร็วๆ
มา
ไปเร็วๆปุ๊บ
แม่หูจักเขาดี
แมนบอ
เออพระเอกเต้ยเฮ็ดดีกันยังว่าเรา
ลงเออโอ้ยอีหยังแม่ดอก
ห้วยบวชซี่ทั้งไหนมาบัดนี้
แม่ผู้ใดเอากระสอบท่านสีดำมาเดียวดีแท้
ไม่ตีปากกู เต้ย
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้แม่แล้วก็เปลี่ยนสูตรใหม่ดีทำไมนี้
ย ตอนนี้แม่เริ่มบ่มีกระเป๋าเก็บแล้ว
แม่ นี่ที่พระเอกเต้ยเจ้าว่านน่ะนะ
เออ นี่ละนี่ละ
นี่
เออแต่ว่าปีนี้ทรงบ่คุ้นชิน
เป็นอย่างที่มาจะสั่นแม่
เสียแตกหลายอ้วนขึ้นไหนวะ
ว่านาเลี้ยงดีครับ
นะ
หัวหน้าเลี้ยงดี
เออ
เฮ็ดจังไหนก็มือนี่เอาจังสี่ดีบอ
จากไหน
การไม่เห็นพระเอกหมอลำแม่ก็ต้องเปย์ผู้ชายให้หนูเบิง
โอ้ยเรื่องคุ้มว่าต้องห่วง
ว้ายอีหลีตี
แม่
แม่นบ่
แม่นี่มันโตท็อป
แม่นบ่คะ
แมนกูกู้ทกสได้แล้ว
เอาแม่เอาจังสี่หนูจะนั่งชม
จังไหน เออ
ให้แม่เปย์เป็นตัวอย่างหลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของหนูนะ
ให้แม่สอน
ถูกแล้ว
เชิญนั่ง
เร็วๆนะแม่หนูเริ่มหนาวแล้ว
ตอนแรกกูคิดว่ากูใส่สุดกล้วยหอมมันเบิ่งไปเบิ่งมากูคือบานาน่าโบ๊ทเดี๋ยว
เอาว่านานรุ่นนี้ข่อยว่านางดอก ข่อยยันไม่พักข่อยขวมกลางทะเล
ไม่ได้พอกันหามือเนาะทีละ
ครับผม
ใส่ลงหำเศร้าละบอ
เข้าแล้วครับ เฮ็ดต่อได้เลยครับแม่เฮ็ดต่อได้เลย
เนียงได้เลยแมันบอ
เลี้ยงได้รวด
บักลา
ครับผม
คือเอมเอาสุดเพชรใหม่นะแม่ค่ะแท้ปีนี้
ส่วนนี้มันดำแล้วแม่
โอ้ยกะสิดำยี่ดอกว่าดำอย่างเดียวได้ลุง
จังไหนครับ
สิบแตกวะ
กินหลายเนาะ
อย่าสิแตกหลายหลายลูก
โอ้ยก็กินน้ำแม่นั่นล่ะ
เดี๋ยวแม่ไปทั้งบนก่อน
เออเอา
ฟังนี่แม่เหม็นเหล่าขาวหนูแห้ง เฮ้ยคนผู้หนาผ่าพ่อพื้นที่แตกเหล่าขาว บักลา
ครับผม เนาะ โอ้
เดี๋ยว แม่ยางมาแต่ขอนแก่นผมนี่หมดนี่
โอ้ ยังมาไก่เลย
เอาเงิน40 บาทไปปีหนูอย่างเดียวได้ลูก บักลา
ครับผม
40 บาทแรกนี้
ขอบคุณหลายๆครับ
บักลาเอาไปซื้อลูกอมเด้อ
โอ้ยเขียววงซะเนาะ
ไอ้เลิศเนาะ
มีหน่อยกินตามหน่อย
เดี๋ยวแม่เร็วๆแน่ ห
อย่าเลงอย่าเลง
นูเริ่มฮ้อนแล้วหนูว่าหนาวแล้ว
โอ้ยโอ้ยคนหวานเนาะผึ่งตอมเนาะ
ตอนตานี่เนาะ
เอาอีก 20 บาทนี่ลูก
ขอบคุณครับโอ้
ขออมลูกเลยบอ
แม่
เอ้ย
เบิร์ดงานเขาก็ขายจะสิมีแต่ลูกอมเท่าไหร่มันบ่มีดอกอมลูกนะนะ
โอ้ยเขาขายลูกอมแต่อมลูกนะกูซื้อ
โอ้ยไปนั่งลงกระเทยเถ่าฉันจะเห็นให้เบิ้ง
ไป
การเป็นกระเทยขึ้นมาของเมืองอุดรมันต้องทำแบบนี้
เอากระเทยอุดรเทศให้เบิ่งดู
แม่ได้เงินยังก่อบังหันธกส
ธกส
แพ่หนูค่ะหนูได้เงินดิจิตอลนะคะ ขอเสียงผู้ได้เงินดิจิตอลนะคะ ขอเสียงผู้บ่ได้นะคะ สมน้ำหนาว่ามันกุมเปาะบางนะคะ นั่งเฉยๆหาเงินเอาทำงานนะคะ <laughs> คุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้กระเทยเถามันให้แบ่งไหนไปคะ
แบ่ง20ครับ
เอาไว้เลยค่ะเอาไว้เลยค่ะเอาแบ่งนี่ไปเลยก็เอาแบ่งร้อยนะคะแบ่งร้อย
โอ้
คือเก่งแท้
แบ่งร้อยแบ่งแรกเนี่ย
ครับผม
เอาไว้เสื้อลูกชิ้นนะคะ
เฮ็ดดีเฮ็ดดี
โอ้
หยุดหามือวันสิว่าได้เรียนแล้ว แบ่งที่สองเนี่ยนะคะแบ่งที่สอง
ครับผม
เอาไว้ชื่อ ปลาหมึกนะคะปลาหมึก
ฮอดฮอดฮอด
ฮะ
ก้มตามประดับบ่เป็นปลาหมึก
แม่ยังสนะ
คุย
แบ่งที่สามเนี่ยนะคะขอหอมแก้มเลยบอกคะ
โอ้ได้ครับ
ขอหอมแก้ม
ไอ้เต้ยไอ้เต้ยไอ้เต้ยเฮ็ดหยังอยู่นี่ก็นั่นก็ได้
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
อ้าว อีเอ๊ะอ่ะ มึงนี่
สูงกูเลย
กูตีนยันให้มึงกล้วยเน่าตื่นเด้ก็สิมาใส่สุดกล้วยอีหยังกูนึกว่ากล้วยเน่าค่าเครือ
เอาเดี๋ยวพระเอกจะเลี้ยงหมาปักตี
ไม่ใช่ อันนี้เมีย
เนี่ย
ฮะ
เนี่ยครับ
เมียจ้ะ
เมียไผ่
เนี่ยผม
เมียเต้ยรังสิมันจ้ะ
โอ้ยเขา
นะ รู้ไหม
ก็สี่หมาล่ะแม่
มึงคิดว่ามึงไม่ใช่หมาหรือไง
แม่มันมาแหวปัน
มึงว่ามึงเก๋าเหรอ
เอากูมาเก่าจะไหนมารับบ้านกูก็เก่งกันดอกละอีพามึง
เออ
มึงก็มาสิ
โอ้จะมาเก่งแต่กูไม่ได้ยากจะไม่ได้ล่ะ
หยุด
มึงหยุดทำไม
อย่ายิงกล้วย
ทำไม
ห้ามยิงกล้วย
ทำไม
กล้วยจะแข็ง
คนอย่างมึงนี่บอก เอาไปใส่หมอของหวานกูว่าเอาใส่หมอกระบูดแล้ว
มึงก็ว่ากูข้างแน่
เกาไหล
ไปมึงว่าขอไปอีห้าภาษาว่าได้ผัวพระเอกแล้วเบิ้งหีกวนดองเต้าห้าง
จ้ะ จ้ะ
เว้ยกูบ่ไหวแล้วนะกูว่า
เพื่อนสาวมาซอยฉันเนี่ยบอกพระเอกอ้วนมาเอาเงินฉันไปนะเร็วๆไปเร็วๆไปตีไปกินกระแดง
กล้วยด้วยที่สาม สวัสดีครับ ถึงคำนำหน้าเป็นนายถึงคำนำหน้าเป็นนายแต่สามไม่มีออร่าเขียนคิ้วเขียนตาหุ่นก็เหมือนนางงามผู้ชายหลายคนเฝ้าจับจองหญิงในสยามแต่พี่ไม่คล้อยตามรักน้องสาวสองข้างอายเธอสวยดังเทพธิดาเธอสวยดังเทพธิดาลงมาจากฟ้าร้อยปีมีคนทั้งสวยแยบยนดังสายฝนที่ล่วงลงมากระทบลงดินเป็นสายน้ำตามท้องนาแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชายเห็นกันมาตั้งแต่น้อยๆว่าขึ้นความฝันว่าสิงามป่านนี้แต่กินซื้อมาสาดใช่ไม่ใช่ขึ้นมาซื้อมาพี่แต่กินละมังตุ่มตาแม่ไม่ใช่ขึ้นมาตุ๊กตาบาร์บี้จะเป็นงามจะเป็นงามอีหลีจะเป็นงามจะเป็นงามอีหลียอดชายคนดีอุ้ยมีความหมาย พี่ตกหลุมรักรักเธอถึงเป็นสาวสองพี่แอบหมายปองถึงน้องจะมีคำนาเป็นนาย ยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ เลีย ใส่สุดกล้วยจะมาคือกล้วยเน่า โอ้ โอ้ยแม่งไหนกับพ่อได้รอน้ำมู บ่สุดสัวกับจุดบ่สุดเสือกับสุดกล้วยอยู่นี่ เฮ้เฮ้เฮ้ ถึงข้ามนำหน้าเป็นนายถึงข้ามนำหน้าเป็นนายแต่สามไว้มีออร่าเขียนคิ้วเขียนตาหุ่นก็เหมือนนางงามผู้ชายหลายคนเฝ้าจับจองหญิงในสยามแต่พี่ไม่คล้อยตามรักน้องสาวสองข้างอายเธอสวยดังเทพธิดาเธอสวยดังเทพธิดาลงมาจากฟ้าร้อยปีมีคนทั้งสวย ดังสายฝนที่ล่วงลงมากระทบลงดินเป็นสายน้ำตามท้องนาแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชายเห็นกันมาตั้งแต่น้อยๆก็ขึ้นว่าฝันมาสิงามป่านนี้แต่กินละซื้อว่าสาดทรายพ่อใหญ่ขึ้นมาจะซื้อว่ามีแต่กินละมากลุ่มตาแม่พ่อใหญ่ขึ้นมาตุ๊กตาบาร์บี้จะเป็นงามจะเป็นงามอีหลีจะเป็นงามจะเป็นงามอีหลียอดสายคนดีอุ้ยมีข้องาม พี่ตกหลุมรักรักเธอถึงเป็นสาวสองพี่แอบหมายปองถึงน้องจะมีคำนา เป็นนาย ยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทา เพศหลากหลายน้องจะเป็นหญิงหรือชาย แต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ เดียน้องจะเป็นหญิงหรือชาย แต่สำหรับอาย เจ้าคือไม้ เดีย